ดูน้องแมวพากันขี้สงสัยนะครับ สงสัย มานอนดูคนกวาดบ้านนะครับ ครับ เป็นสามแม่ลูกนะครับ ขาวๆนี่ก็จะเป็นข้าวเจ้านะครับ นี่ก็เป็นข้าวเหนียวครับผม ตัวลายดำครับผม เจ้าลายดำข้าวเหนียวครับผม เวลากวาดบ้านเขาจะลงมา นอนดูประจำนะครับ นี่ก็จะเป็นสามสีก็จะเป็นตัวแม่ ขนาดเดินลงมาเขายังสงสัยเลยนะครับ มองครับมองเท้าครับผม เขาจะมองเท้านะครับ โดยเฉพาะข้าวเจ้าในขี้สงสัยมากเลยนะครับ ขึ้นไปนะครับ เดินมาหา พากันมานั่งมองครับ ครับกอดบ้านครับผม ดูครับดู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  จะนั่งมอง พากันมานั่งมองครับ ขี้สงสัยมากๆเลยครับ ขี้สงสัยมาก นี่มานอนดูกวาดบ้าน